สูงเท่าไร เราจะปีนขึ้นไปด้วยกัน อยู่ที่ไหนก็รู้ใจกัน
เจี๊ยบเจี๊ยบจ๋า
เราเพื่อนตาย
หันมาหน่อยจ้า
รักกันจะผูกพันตลอดไป
เนาะ แป๊ะจ๋า บาย ตุ๊กจ๋าหันมาหน่อยสิ ตุ๊กยิ้มหน่อย ตุ๊กจ๋า พี่ ปุ้ย ไปทายกล้องหน่อยค่ะ น้องนะ พรครับพรครับ อ้อยจ๋า นัด เนื้อ
อันดา
หันมาทางกล้องหน่อยสิ ไม่เอาอะใกล้ๆเลย
แล้วบอกไปเรียนเพราะช่างแล้ว ป้า ทำท่าหน่อยดิ ทักทายกล้องหน่อยดิ ตรง มันทง ถ่ายยังปุ๊บ
ถ่ายแล้ว กลัวเด็กว่าช่างครับ
แบตหมดแล้วเลยนะพี่ที่ย้อนแสงมึงไม่เลยย้อนแสงแบตหมด
ขอดูกระดาษ
โอ้โห
เทค3คัด
มาแล้ว
คัดแล้วคัดแล้ว
แบตหมด